สวัสดีค่ะ กลับมาเจอสาอีกแล้วนะคะ ในช่องเกษตรออนไลน์นะคะ วันนี้นะคะสาจะพาทุกคนนะคะ มาดูในเรื่องของการขุดสระนะคะ ในเรื่องของการทำนานะคะ ปัจจัยสำคัญเลยนะคะ ก็ต้องบอกไว้เลยว่าเรื่องของน้ำนะคะ เป็นปัจจัยสำคัญมากๆนะคะ ในเรื่องเวลาเราจะทำนานะคะ ถ้าเรายึดอาชีพนี้แล้วนะแล้วก็เป็นเกษตรกรชาวนานะคะ อย่างเรานี่นะคะ สิ่งสำคัญก็คือเรื่องของน้ำนะคะ ในตอนนี้บอกเลยว่าฝนก็ทำท่าจะเริ่มตกลงมาแล้ว แต่มันยังมีภาวะกลัวฝนขาดช่วงหรือฝนทิ้งช่วงนั่นเองนะคะ ตอนนี้สาก็เลยแก้ปัญหาโดยการที่ว่า จากเมื่อก่อนคลิปที่แล้วนะคะ สาได้ทำการเจาะบ่อ แต่ทีเนี้ยเรื่องของการเจาะบ่อมันก็จะมีเผื่อของหน้าแล้งไปอีกว่า ถ้าน้ำบ่อไม่ออกล่ะ เราจะทำยังไงนะคะ สาก็เลยใช้คำว่าตอนนี้ก็เลยว่ามีสระอยู่หนึ่งสระนะคะ ก็เลยต้องใช้แมคโครนะคะ มาขุดรอบๆ เพื่อที่จะขยายสระ สระเก่าของสามันจะเป็นแบบนี้นะคะ ตื้นดินมัน slope ลงไปนะคะเราก็ให้แมคโครมาแต่งคันขึ้นนะคะ แล้วก็จะให้ขุดให้ลึกขึ้นนะคะ เพื่อที่เราจะได้กักเก็บน้ำได้มากขึ้น จะให้เห็นเลยว่าเนี่ยเวลาที่น้ำนะคะ เวลาที่เราขุดสระเนี่ย ขอบสระนะคะ ก่อนขุดนะ ขอบสระเนี่ยก็จะมีแต่แบบป่าหญ้า มีแบบ ดินมัน slope คือมันตื้นว่างั้นเถอะเพราะดินมันสไลด์ลงมานะคะ แบบนี้ นะคะ เราก็ต้องการเนาะพื้นที่ในการเก็บน้ำให้มันมากขึ้น ด้วยปัจจัยพวกนี้บอกเลยว่าถ้าเราไม่ทำไม่เริ่มเก็บน้ำตั้งแต่ตอนนี้นะคะ ก็บอกเลยว่าถ้ามันแล้งกว่านี้ล่ะ ฝนทิ้งช่วงล่ะ เราจะเอาน้ำจากที่ไหนได้นะคะ ตอนนี้ตรงไหนที่เราสามารถกักเก็บน้ำได้ทำเป็นแหล่งน้ำเราได้นะคะ เราก็ต้องรีบทำเนาะรีบกักเก็บน้ำของเราให้ดีนะคะ เพราะว่าในรอบๆต่อไปเราก็ไม่รู้นะคะ ดินฟ้าอากาศจะเป็นใจให้เราอยู่ด้วยหรือเปล่า เดี๋ยวเราต้องคุยกันอีกรอบนึงว่า ตอนนี้พี่เขาบอกว่าเดี๋ยวแต่งขอบสระให้ก่อนนะพอแต่งขอบสระแล้ว ก็จะเริ่มขุดนะคะ ขุดตรงเนี้ย ขุดตรงเนี้ย ตรงกลางเนี่ยให้มันลึกขึ้น แล้วดันไปมุมลึกจากให้ไปถึงตรงนู้นเนี่ยเห็นไหมเพราะว่าเวลาเราดึงน้ำเข้านานะคะ มันก็จะใช้คำว่าน้ำตรงเนี้ยในสระเนี่ยจะได้ไหลไปที่เดียวกันนะคะ แล้วก็เราจะได้วางท่อได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะ ก็ใช้คำว่าเป็นการปรับแต่งสระนะคะ แหล่งน้ำของเรานะคะ ก็ถ้าจะบอกว่าตอนนี้ทางเข้านาเราก็ค่อนข้างที่จะเละนิดนึง เพราะว่าเราขยายทางเข้านาด้วยนะคะ พอเราเริ่มขยายทางเข้านา แต่พอทำไปทำมาอ้าวเมื่อวานทำค้างไว้เป็นไง วันนี้น้ำมานะคะทำให้เนี่ยทางเข้านาเราก็ค่อนข้างจะเละแล้วก็บอกว่ายังวางท่อได้ไม่ดีเลยนะคะ ก็อันนี้ก็ต้องชะงักไปก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้น้ำไปเห็นไหมคะ วงบ่อ <laughs> ยังกระเด็นกระดอนอยู่เลยนะคะ เห็นไหมแต่น้ำมันมาท่วมแล้วอ่ะปรับแผนนะคะ เตรียมในเรื่องของการเตรียมดินเตรียมน้ำนะคะ เพื่อที่ให้เพียงพอกับการทำนาแต่ละฤดูกาลของเรานะคะใครที่เป็นเกษตรกรที่ยังไม่มีน้ำก็อยากแนะนำไว้นะคะว่าเอ๊ะถ้าเราสามารถสร้างแหล่งน้ำทำแหล่งน้ำของเราเองได้นะคะ ก็แนะนำนะในเรื่องของการเก็บน้ำเพื่อที่จะเอาไว้แบบเวลาเราทำนาหรือทำเกษตรกรรมอะไรจริงๆเนาะน้ำจะได้ไม่ขาดนะคะ ตอนนี้บอกเลยว่าใกล้เสร็จแล้วนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าโอ้ยทำมาเกินครึ่งแล้วนะ ตอนนี้ก็เริ่มแบบเอ๊ะเอาดินล่างขึ้นมานะคะ ก็เห็นแบบโหขี้เลนเยอะมากนะคะ ดินเยอะจริงๆ เราเห็นไหมเห็นไหม นะคะ อันนี้ก็ทำมาได้ครึ่งนึงแล้วนะ ต้องบอกว่า เราได้คันคลองคันบ่อใหม่ด้วยนะคะกลับเห็น นี่เห็นไหมคะ ก็จะขึ้นขอบสูงนิดนึง นะคะ จะได้สระใหม่นะคะ ต่อไปเราก็จะดูกันว่า เอ๊ะ เอาปลาอะไรมาเลี้ยงดี ขี้เลนเยอะมาก ปัญหาเรื่องน้ำนะคะ เป็นปัญหาที่แก้ไม่ตกจริงๆนะคะ คิดว่าแหละแก้แล้วแก้อีกนะคะ แก้2รอบ3รอบนะคะ ก็ยังเป็นปัญหาอยู่นะคะสำหรับเกษตรกรด้วยตัวสาเองนะคะ บอกเลยด้วยตัวสาเองนี่แหละไม่ต้องใครเลย บอกว่าโหนานๆแบบเป็นสาวกลับมาทำนานะคะ กลับมาลองทำนา ก็แรกๆก็ไม่รู้เลยว่า เอ๊ะ เราคิดว่า โอเคน้ำคลองปล่อยมาแล้ว เขาจะปล่อยให้เราตลอดนะคะ น้ำมันต้องพอ นะคะ เพราะว่าน้ำในสระตอนนั้นเราก็ยังมี แต่เราก็ไม่รู้หรอกว่าสระเราเริ่มตื้นนะคะ เราเคยเห็นแต่ตอนเด็กๆนะว่าเฮ้ยสระเราลึกนะอะไรอย่างนี้ แต่พอเอาเข้าจริงๆ อย่างคลิปข้างต้น เราฉีดยาคุมค่าไปแล้วนะคะ นาเราเองก็ยังไม่มีน้ำหล่อเลยนะคะ ก็ทิ้งไว้เป็นอาทิตย์ แก้ปัญหาโดยการที่บอกว่า อ้าว งั้นเจาะบ่อ เจาะบ่อ ทีเนี้ยบ่อเป็นไงล่ะ ตาสูบกว่าจะเต็มนานะ เป็นอาทิตย์นะคะ เป็นอาทิตย์กว่าๆเลยนะคะ แต่เราก็บอกว่า เอ๊ะ แล้วเราแบบนี้เราจะทำไงต่อล่ะ ถ้าสมมุติว่าหน้าแล้งนะคะ เราทำนา แล้วถ้าบ่อเรามันไม่ออกล่ะ ข้างนาเคยบอกว่ามีบ่อซุด บ่อซุด ดึงน้ำไม่ออก บ่อตกบ้างนะคะ ก็มองหันกลับไปเอ๊ะเห็นสระเรานะคะ ก็คือแก้รอบสอง นะคะแก้รอบที่สองก็อ่ะเอาก็เอาอะเนาะ ก็เอาแมคโครนะคะก็จ้างรถแมคโครเขานี่แหละ ที่เป็นชั่วโมงไปเนาะว่าเท่าไหร่ ก็ให้มาขุดสระเพิ่ม นะคะแต่งขอบสระขุดให้มันลึกลงไป นะคะอันนี้ก็เป็นวิธีการแก้ที่สองของเรานะคะถ้าสมมติว่าคลองชลประทานไม่ปล่อยน้ำมาให้เรานะคะแต่จะบอกเลยว่าทางเข้าที่ทำเมื่อกี้ก็น้ำก็มาเต็มเลยทางเข้าเราก็ยังทำไม่เสร็จอีกก็กะว่าจะเอาดินจากตรงนี้แหละเนี่ยดินจากที่แมคโครขุดแล้วเอากองกองไว้นี่แหละจะไปถมทางเข้าให้มันกว้างขึ้นกว่าเดิมนะคะ แต่บอกอันนี้ก็ทำมาได้อยู่ครึ่งหนึ่งก็บอกเลยโอ้โหดินเยอะ <laughs> ดินเยอะนะคะก็มาถมทางเข้าเราให้เละไปอีกทีเนี้ยก็ไม่รู้เลยว่าเอ๊ะจะเป็นการเพิ่มปัญหาหรือการแก้ปัญหาละทีเนี้ย ก็ต้องแก้จากจุดหนึ่งนะคะแล้วก็ไปต้องไปแก้ปัญหาอีกจุดหนึ่งนะคะ บอกเลยว่าสนุกไหมสนุกมากนะคะน้ำเราต้องมีเก็บเราต้องมีแหล่งเก็บน้ำนะคะเพื่อที่จะไว้ทำนารอบต่อไปด้วยนะคะหรือว่าฝนทิ้งช่วงนะคะไม่มีน้ำใส่นาเราก็จะได้อาศัยน้ำตรงนี้แหละนะคะแล้วก็ดูว่าสระผืนเนี้ยสระตรงเนี้ยบ่อเนี้ย ขุดไปแล้วแล้วเก็บน้ำได้แล้ว สาจะทำอะไรต่อกับสระลูกนี้นะคะเดี๋ยวยังไงติดตามสาด้วยนะคะก็ส่วนสำหรับคลิปนี้นะคะสาเป็นกำลังใจนะคะให้กับพี่น้องเกษตรกรนะคะที่ทำนานะคะก็ยังขาดน้ำนะคะขาดแหล่งน้ำขาดปัจจัยสำคัญนะคะของการทำนานะคะก็สาขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนด้วยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะสาก็ลาไปก่อนนะคะอ๋ออย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้สาด้วยนะคะในช่องเกษตรออนไลน์นะคะสามีสาระมีคลิปดีๆนะคะหรือว่าเอ๊ะสากำลังทำอะไรก็ฝากกดติดตามสาด้วยนะคะถ้าใครสนใจนะคะก็อยากปรึกษานะคะเรื่องของการทำนานะคะก็โทรหาสาได้เลยนะคะที่ 0960966464 หรือ 0960961122 นะคะและ LINE แอดเกษตรออนไลน์นะคะเบอร์โทรและไลน์สาขึ้นให้ด้านล่างนะคะส่วนสำหรับคลิปนี้นะคะสาลาไปก่อนบ๊ายบาย